ถ้าคุณฝันถึงลูกแก้วพญานาคคุณอย่าเลื่อนผ่านนะครับ คุณกำลังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะครับ และถ้าคุณมีลูกแก้วพญานาคไว้บูชาที่บ้าน และคุณยังหาวิธีการที่จะเปิดทางโชคลาภคุณไม่ได้ คลิปนี้มีคำตอบครับ อาจารย์มีคาถาดีๆ ที่จะมาเล่าให้เราฟังครับ
ก่อนที่เราจะฟังลูกแก้วพญานาคนะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจอาจารย์ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกดี คุณก็เก็บไว้เป็นรายการโปรดนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงลูกแก้วพญานาคนะครับ หรือว่าลูกแก้วพญานาคจริงๆแล้วมีอีกชื่อหนึ่งครับ คือลูกแก้วมณีโชติครับ ลูกแก้วพญานาคนี้นะครับ สันนิษฐานและมีเรื่องเล่าตำนานว่าเป็นลูกแก้วที่เกิดจากที่พญานาคมาเป็นเพียรและมีสมาธิที่แรงกล้ามีฌานที่กล้าแกร่งนะครับ จึงทำให้เขามีลูกแก้วพญานาคที่สามารถดลบันดาลช่วยเหลือคนในโลกมนุษย์นะครับ ถือว่าใครมีถือว่าเป็นของที่สิริมงคลนะครับ นี่เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมานะครับ คนที่มักสะสมของเช่นนี้นะครับ มักมีบุญสัมพันธ์กับพญานาคครับ คราวนี้เรื่องของความฝันนะครับ ฝันยังไงบ้างก็จะเล่าลักษณะความฝันคร่าวๆอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ แต่ถ้าใครมีนอกเหนือกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาถามหลังใต้คลิปนี้นะครับ ว่ามันฝันอย่างเงี้ยหมายความว่าไง เดี๋ยวอาจารย์มาตอบนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ เริ่มแรกครับ ถ้าคุณฝันแค่เห็นลูกแก้วพญานาคเฉยๆ แสดงว่าอย่างนี้ครับ คุณมีความเกี่ยวข้องมีบุญเก่าที่สัมพันธ์กับพญานาคครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้พรโดยตรงครับ ช่วงนี้คุณต้องหมั่นสวดมนต์ทำบุญหมั่นสร้างกุศลนะครับ และปล่อยชีวิตโคกระบือนะครับ จะถือว่าคุณกำลังเข้าสู่จังหวะการเปิดชีวิตใหม่ครับ ถือว่าการฝันแบบนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ ใครฝันเห็นลูกแก้วธรรมดายังไม่ได้แตะต้องนะครับ ก็แสดงว่าคุณกำลังมีชีวิตที่กำลังจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนประการที่2นะครับ หากคุณฝันว่าคุณได้จับลูกแก้วนะครับ แสดงว่าคุณมีบุญในอดีตชาติที่ส่งผลมาแล้ว ลูกแก้วเปรียบเสมือนดวงแก้วแห่งพลังกรรมครับ หากคุณได้สัมผัสคือโชคบางอย่างที่กำลังจะเคลื่อนที่เข้ามากำลังใกล้เข้ามาขึ้นเรื่อยๆครับ และอาจเชื่อได้ว่าลูกแก้วพญานาคพยายามที่จะปลดภาระปลดเปลื้องความทุกข์ของคุณในช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นฝันที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขมากขึ้นทีเดียวครับ หากใครฝันได้แตะต้องลูกแก้วพญานาค ถือว่าคุณต้องรีบทำดังนี้นะครับ 1. คุณต้องนั่งสมาธิก่อนที่คุณจะนอนเนี่ย 5-10 นาทีทุกวันนะครับ แล้วเพ่งไปที่ลูกแก้ว โดยการใช้มโนจิตนะครับ มองว่าลูกแก้วนี้เปล่งแสงแล้วก็เขาเพ่งมาที่คุณนะครับทำอย่างนี้ติดต่อกันประมาณ 3-4 วันหรือ 7 วันนะครับ คุณก็จะได้พบสิ่งที่ลูกแก้วประทานพรให้นะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกอย่างว่า ประทานพรลูกแก้วทิพย์นะครับหรือแก้วมณีโชติแสดงพลังของการศรัทธาให้พลังของการให้สิ่งที่คุณต้องการในเร็ววันครับอันนี้เป็นเรื่องดีครับการฝันแบบนี้ถือว่าคุณใกล้ความจริงมากที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับถ้าคุณฝันเห็นพญานาคมอบลูกแก้วให้คุณกับมือหรือคุณได้รับจากลูกแก้วโดยตรงนะครับ ถือว่าคุณคือท็อป 10 ของการฝันเลยนะครับเพราะฝันแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือผู้อื่นและคุณ กำลังบำรุงศาสนาสิ่งเหล่านี้กำลังกลับมาที่คุณนะครับและบังเกิดจิตให้คุณเกิดแรงอธิษฐานเพิ่มชีวิตในการที่จะทำกินเพิ่มชีวิตในการจะช่วยเหลือครอบครัวและเปิดพลังศรัทธาในตัวคุณครับทำให้คุณสามารถที่จะบรรลุถึงสิ่งที่คุณต้องการในเร็ววันครับ ถ้าฝันแบบนี้นะครับอย่านิ่งเฉยครับรีบนำคาถานะครับที่อาจารย์จะแจ้งให้เราทราบเนี่ยนะครับเป็นคาถาที่ถือว่าเป็นคาถาหัวใจของการมีลูกแก้วพญานาคเลยนะครับ ท่องนะโม3จบครับท่องอย่างนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่านะโม3ครั้งนะครับต่อไปนะครับเป็นหัวใจสำคัญครับในการเรียกลูกแก้วพญานาคหรือว่านิมิตลูกแก้วพญานาคนะครับนั่นคือท่องคาถาว่า โอมนะโมนาคธิบดีมณีรัตนะปฏิฆะแก้วนาคาธิบดีอัญชลีบูชา ขอพลังลูกแก้วจงสำแดงฤทธิ์ ดุจให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จมั่งมีสีสุขพ้นทุกข์พ้นภัยสิ่งเลวร้ายทั้งปวงเปิดตาให้เห็นโลกแห่งธรรมเปิดทางบุญ พุทธังมะอาอุมณีนาคานะชาลีตี คุณก็ต้องตามนี้นะครับเชื่อได้เลยนะครับว่าการที่คุณตั้งจิตศรัทธาการจะท่องอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณต้องมีสมาธิแล้วก็มีความตั้งใจจริงครับคุณเชื่อไหมครับว่าการฝันถึงลูกแก้วพญานาค100 คน 1,000 คนไม่ใช่จะฝันกันง่ายๆนะครับต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือมีบุญเก่าอย่างที่อาจารย์เคยนำเรียนพวกเราตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับคนที่จะฝันถึงพญานาคได้เนี่ย ก็ต้องมีจิตสัมผัสหรือ เคยมีความเกี่ยวข้องกับพญานาคมาก่อนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวของอาจารย์ด้วยนะครับขอให้ทุกคนก็นำไปถ้าคิดตรงกันนะครับก็กดคอมเมนต์ล่างว่าคิดตรงกันค่ะส่วนคนไหนที่คิดว่าฝันที่แตกต่างกว่านี้นะครับก็บอกได้ครับคราวนี้ลูกแก้วพญานาคนี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่บ่อศักดิ์สิทธิ์ครับบ่อศักดิ์สิทธิ์นี้มีชื่อหนึ่งว่าบ่ออมฤตครับบ่ออมฤตนี้นะครับเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของเมืองบาดาลนะครับแล้วก็คนที่เฝ้าบ่อนี้นะครับมีชื่อว่าพ่อปู่นิลการครับ ใครอยากรู้เรื่องปู่นิลการนะครับพิมพ์คอมเมนต์มานะครับ คลิปหน้าอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังครับ ปู่นิลการผู้เต็มไปด้วยความลี้ลับและมีพลังศักดิ์สิทธิ์ คอยดูแลบ่อน้ำทิพย์นี้นะครับหรือบ่อบาดาลนี้นะครับ เชื่อได้ว่านะครับ คนหลายๆคนเป็นลูกหลานของปู่นิลการครับแต่ยังไม่รู้ประวัติและก็ประวัติของท่านนะครับว่าท่านมาจากไหนและท่านมีหน้าที่อะไรบ้างแต่ในเบื้องต้นท่านเป็นผู้เฝ้าบ่อน้ำทิพย์นะครับบ่อน้ำทิพย์ที่อยู่ใจกลางเมืองบาดาลเนี่ยมีความสำคัญนะครับส่วนในคลิปต่อไปนะครับใครฝันถึงพระปู่นิลการนะครับมีคำตอบในคลิปต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นลูกหลานของพ่อปู่นิลการก็คงอยากรู้ครับว่าพ่อปู่ตัวเองนั้นมีหน้าที่อะไรและศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างแต่ผมขอบอกเลยว่าน่าติดตามครับเพราะว่าพ่อปู่นิลการนั้น ถือว่าเป็นผู้ที่มีความลึกลับและมีอิทธิฤทธิ์สูงครับในตำราของพญานาคเองยังขึ้นชื่อว่าพ่อปู่นิลการติดใน1 ใน 3ผู้ที่นับถือมากที่สุดครับขอให้ทุกคนนะครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้เพื่อนๆคนที่นับถือพญานาคได้รับรู้สิ่งดีๆที่อาจารย์เล่าครั้งนี้นะครับก่อนจะจบนะครับคำฝันสอนจิตใจคนนะครับ ถ้าคุณนินทาคนอื่น คุณถือว่าคุณยังไม่พ้นในการที่คุณจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดครับเพราะคำว่านินทานินทาเท่าไหร่ก็ไม่วันจบครับรู้ทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องตัวเองครับ